สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันครับ วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2565 มาดูความเห็นของกูรูกันหน่อยครับ ที่วิเคราะห์ฟอร์มของเกป้าบอกว่า โอ้โห เทคนิคขั้นเทพมาก แล้วก็ถ้าเล่นได้แบบนี้มีโอกาสยึดมือหนึ่งเชลซีแบบยาวๆแน่นะครับ รวมไปถึงอนาคตเอ็นโกโลกองเต้ที่ข่าวบอกว่าเขาอยากอยู่กับเชลซีต่อนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ ถามทีมงานมาล่าสุดคอนเฟิร์มนะครับว่าแจกเสื้อเชลซีทุกนัดนะครับ ไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยครับ ที่เพจ Singha world of Football นะครับ ขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยเกิน 140,000 คันไปนานแล้วนะครับ ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองได้เลยนะครับ ดีจริงๆที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับขอบคุณคอลล่าแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายในเลย ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามัน สิวอักเสบช่วยได้หมด ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ด้านบนหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีนะครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ มียาถ่าย 1 2 3 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมแก้ท้องอืดนะครับ อยู่กับช่องมายาวนานกว่า 4 ปี ถ้าบอกมาจากช่องของผม สั่งครบ 1,500 ลด 100 บาท แล้วก็มีส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกัน เริ่มกันที่เกป้าอารีซาบาลากาวันนี้เป็นวันของเขานะครับ ยกให้ข่าวของเขาเยอะแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เริ่มกันที่ฟาบริซิโอโรมาโนนะครับเขาออกมาชื่นชมผลงานของเกป้าก่อนนะครับ บอกว่านัดล่าสุดเนี่ยโชว์ฟอร์มโหดมาก แล้วก็บอกข้อมูลด้วยครับว่าเกป้าจริงๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เกือบจะย้ายหนีเชลซีอยู่แล้วครับ เนื่องจากนาโปลีเนี่ยเจรจาขั้นสูงเลย มีโอกาสได้ตัวไปร่วมทีมสูงมาก แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเหมือนเกป้าก็จะโอเคนะกับการไปเล่นในอิตาลี แต่คนที่ขวางดีลนี้เอาไว้ก็คือท็อตโบลี่ครับเจ้าของร่วมของเชลซีนั่นแหละที่ไม่ยอมปล่อยตัวออกไป เพราะว่าไม่อยากปล่อยแบบออปชั่นยืมตัว แล้วก็มีเงื่อนไขซื้อขาดแบบไม่บังคับณตอนนั้นถ้าเชลซีจะปล่อยมีทางเดียวก็คือต้องขายขาด แล้วก็ต้องขายขาดให้ได้ราคาดีด้วย และในเมื่อนาโปลีตอบสนองสิ่งนั้นไม่ได้นะครับ ทางท็อตโบลี่ก็เลยเบรกดีลนี้เอาไว้ด้วยตัวเองซึ่งจากการที่เกป้าฟอร์มดีแบบนี้นะครับ รวมถึงเมนดี้ เอดูอาร์เมนดี้ก็ยังไม่ได้ยอมแพ้นะ พร้อมสู้เพื่อแย่งมือหนึ่งกลับคืนมา โรมาโน่เลยบอกว่าพอเกป้าดีเมนดี้ไม่ยอมแพ้ทำให้ข่าวเกี่ยวกับผู้รักษาประตูใหม่เชลซีเงียบไปแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าเชลซีอาจจะมองหาในด่านคนใหม่ก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้โรมาโน่บอกว่าไม่มีอะไรอัปเดตแล้วก็ไม่มีชื่อเป้าหมายใหม่ที่เชลซีต้องการเลยเพราะเหมือนกับว่าเชลซีพอใจกับสถานการณ์ที่เกป้ากลับมาเล่นดีแล้วก็เมนดี้ยังพร้อมสู้ต่อเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือข้อมูลจากโรมาโน่นะที่เกือบย้ายแล้วนะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ก็เสียทอสเบรกเอาไว้นะครับเพราะว่าข้อเสนอไม่โดนใจนะฮะ ทีนี้ครับ ต้องมาฟังความรู้สึกกันบ้างนะครับมาฟังกันหน่อยว่า จนถึงตอนนี้ความรู้สึกของเกป้าเป็นยังไงแล้วเพราะอะไรเขาถึงกลับมาโชว์ฟอร์มขั้นเทพได้นะฮะ เกป้าบอกว่า ก่อนที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านัดล่าสุดเนี่ยเราซ้อมกันหนักมากตลอดสัปดาห์เลยนะ แต่พอลงเล่นจริงสถานการณ์จริงในเกมมันแตกต่างออกไป มันต่างจากเดิมแบบสิ้นเชิงเลยวิลล่าเล่นกันดีมากคุณไม่สามารถคาดเดาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ต้องพร้อมตลอดเวลาเพราะทุกอย่างที่เราไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้เสมอ ผมแฮปปี้กับฟอร์มตัวเองมากผมรู้สึกมั่นใจไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผมมีบอลหรือไม่มีบอลก็ตาม ผมเชื่อในฝีมือตัวเองและสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เสมอ แน่นอนมันมีช่วงที่ผมลำบากมากๆเป็นช่วงเวลาที่ยากจริงๆ แต่ท้ายที่สุดชีวิตมันก็แบบนี้คนเราย่อมมีช่วงขาขึ้นแล้วก็มีขาลงสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ต้องยึดมั่นในความคิดตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองอย่าเสียศรัทธาในตัวเองและตั้งใจทำงานตัวเองต่อไปซ้อมต่อไปรวมถึงต้องสนุกทุกครั้งในการฝึกซ้อมด้วยนะครับเกป้าก็ยืนยันเลยว่าที่กลับมาโชว์ฟอร์มดีเพราะเขาไม่เคยสูญเสียศรัทธาในตัวเองนะเขายังเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ซ้อมหนักซ้อมอย่างเต็มที่จนกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งนะครับในตอนนี้ซึ่งเอาจริงๆนอกเหนือจากความตั้งใจของเกป้าแล้วอะสภาพจิตใจก็เป็นสิ่งสำคัญทุกคนก็รู้ดีนะครับว่า ตอนที่เกป้าฟอร์มตกหนักอะตอนนั้นเขาเลิกกับแฟนคนเก่าไปแล้วเขาทำใจไม่ค่อยได้อยู่ที่พักคนเดียวซ้อมเสร็จกลับไปอยู่คนเดียวครอบครัวก็อยู่สเปนหมดเลยนะครับติดต่อกับใครก็ลำบาก นะครับแต่ว่าตอนนี้มีคนมาดามใจมิสสเปนนะครับมาดามใจขอแฟนแต่งงานไปเรียบร้อยพอสภาพจิตใจกลับมาดีเกป้าดูแฮปปี้ดูสดใสขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เวลาลงไปเล่นก็ ดูมีความมั่นใจจริงๆนะครับซึ่งผมว่าแฟนเชลซีที่ตั้งใจดูผมว่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเกป้าเนี่ย ทำให้แฟนอุ่นใจตั้งแต่ช่วงฤดูกาลก่อนที่เมนดี้ไปเล่น African Cup of Nations แล้วเล่นดีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะจนกระทั่งมายึดมือหนึ่งจากเมนดี้ได้ในช่วงที่เมนดี้ฟอร์มตกแล้วก็ตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บพอดีด้วยนะครับ ทีนี้ครับเราฟังข้อมูลเชิงข่าวไปฟังความเห็นจากตัวเกป้าไปทีนี้ ไปดูความเห็นกูรูกันบ้างดีกว่านะครับเกี่ยวกับเทคนิคการป้องกันประตูแล้วก็เรื่องของการยึดมือหนึ่งเกป้า คนเขียนคอลัมน์นี้ก็คือเลียมทูมี่นะครับจาก The Athletic UK นะครับแล้วเดี๋ยวเขาไปเอาบทสัมภาษณ์คนอื่นๆมาด้วยนะออกมาเขียนคอลัมน์ถึงการที่เกป้าโชว์ฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็นัดล่าสุดที่ชนะวิลล่า 2-0 เนี่ยเขาบอกเกป้ารู้สึกแบบขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะเพราะว่าในขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ยเตะเสร็จปรบมือขอบคุณแฟนบอลที่วิลล่าพาร์คขอบคุณแฟนบอลที่ เดินทางตามมาเชียร์ในนัดนี้เนี่ยทุกคนก็เข้าอุโมงค์กันหมดแล้วแต่เกป้าคือคนสุดท้ายครับที่ยังยืนปรบมือให้กับแฟนบอลในสนาม เกมวันนั้นเกป้าโชว์ฟอร์มขั้นเทพจริงๆครับครึ่งแรกก็เซฟไป6ครั้งแล้วก็เป็นการเซฟที่โคตรยาก2ครั้งด้วยกันนะครับ2ครั้งที่บอกว่ายากเนี่ยดอกแรกก็คือจังหวะ triple save นะครับไอ้ลูกแรกที่แม็กกินยิงอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้ลูกซ้ำเรียดดาบ2ของแรมซี่อ่ะลูกนั้นเซฟยากมากนะครับแต่ว่าเกป้าล้มตัวปัดบอลเรียดได้แบบเหลือเชื่อแถมยังตามไปบล็อกลูกยิงของแดนนี่อิงส์ต่อได้อีกนะครับซึ่งจังหวะนั้นนะครับเลียมทูมี่เขาไปเอาความเห็นของแมตต์เพียดรอสกี้คนนี้เป็นนายด่านที่ก็เล่นฟุตบอลอาชีพนะครับเป็นนายด่านชาวอเมริกันเขาออกมาวิเคราะห์ครับบอกว่า เกป้านี่คือแบบนัดล่าสุดคือสุดยอดเลยการปัดลูกยิงของแรมซี่ให้มันไปกระดอนเสาได้เนี่ยคือสุดยอดมากเพราะมันจ่อมากมันเรียดมากแถมยังลุกมาเซฟช็อตที่3ได้อีกต้องชื่นชมจริงๆส่วนอีกช็อตที่เวอร์นะครับก็คือนาที31ที่เลออนไบลี่เปิดให้แดนนี่อิงส์นะครับได้แบบโอ้โหมงแบบจอๆลูกนั้นใครเห็นก็คิดว่าเข้าแต่เกป้าปัดได้แบบเหลือเชื่อ เกี่ยวกับลูกนี้นะครับเพียดรอสกี้เขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นการเซฟที่ทำเอานึกถึงปีเตอร์เช็คเลย ลูกเซฟเนี้ยคล้ายกับลูกที่เช็คเคยเซฟลูกหม่งแอนดี้แคโรตอนนัดชิงชนะเลิศ FA Cup 2012 และพาเชลซีเป็นแชมป์ด้วย เช็คเซฟลูกนั้นได้แบบปาฏิหาริย์จังหวะเนี้ยแดนนี่อิงส์ก็หม่งได้ดีแล้วแต่ที่เหลือเชื่อก็คือ เกป้า ปัดพ้นคานได้ยังไงคือปัดโดนบอลเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้แปลกใจมากแต่ปัดแล้วเปลี่ยนวิถีบอลให้มันข้ามคานเนี่ย ทำได้ยังไง เพียดรอสกี้บอกว่าการที่จะปัดแบบนี้ได้แสดงว่าข้อมือกับฝ่ามือของเกป้าต้องแข็งแรงมากๆไม่งั้นไม่มีทางปัดให้มันพ้นคานได้ นะครับซึ่งจุดนี้ผมว่า เป็นจุดที่สำคัญนะครับประตูเร็วอย่างเดียวไม่พอปฏิกิริยาอย่างเดียวไม่พอเชิงกายภาพมันก็ต้องได้ด้วยนะครับจำตอนที่กุ๊กตัวยังอยู่เชลซีได้ไหมช่วงที่ยังเล่นดีช่วงที่ไม่ได้มีปัญหาอยากย้ายหนีทีมอะไรช่วงที่ฟอร์มเทพๆเนี่ย กุ๊กตัวก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าอีกหนึ่งเทคนิคของเขาก็คือเวลาว่าง เวลาอยู่ที่พักเนี่ยเขาจะเอาแบบพวกลูกเหล็กอะไรพวกนี้กลมๆเนี่ยลูกบอลกลมๆเนี่ยมันหนีบมือบีบบีบบีบตลอดเวลาเพื่อให้มือแข็งแรงเพราะว่า ตัวเขาเป็นคนที่มือใหญ่อยู่แล้วแต่บางทีถ้าเกิดเจอลูกยิงแรงๆมันอาจจะปัดไม่ออกก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากปัดให้ออกเนี่ยมือฝ่ามือมันต้องแข็งแรงมากแล้วข้อมือมันก็ต้องแข็งเพื่อให้มือไม่พลิก นะครับถ้าเกิดสิ่งนี้มันสำคัญถ้าเกิดข้อมือแข็งไม่พลิกแล้วฝ่ามือแข็งแรงมากมันก็มีโอกาสที่จะปัดลูกยิงแรงๆได้ซึ่งลูกโหม่งของแดนนี่อิงส์เนี่ย ทางเพียดรอสกี้เขาบอกเลยว่าเกป้านี่คือเทคนิคนั้นเลยก็คือแสดงว่าไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาและเชิงกายภาพฝ่ามือคุณต้องแข็งแรงมากๆไม่งั้นไม่มีทางปัดบอลพ้นคานได้ เพียดรอสกี้ยังพูดถึงการแย่งมือหนึ่งกับเอดูอาร์เมนดี้ด้วยครับบอกว่า ถ้าให้วิเคราะห์ตอนนี้เกป้าดูมั่นใจมากนะครับเขาใจเย็นมากๆและถ้าหากสภาพจิตใจของเขายังเป็นเชิงบวกต่อไป เราจะเห็นเลยว่าเขาจะลงสนามแบบไม่ตื่นตระหนกแน่นอนตอนนี้ดูเหมือนว่าเกป้าจะ control เรื่องนี้ได้เขามีความคืบหน้าอย่างมากนะในช่วงปีที่ผ่านมาและเมื่อดูจากระบบของแกรมพอตเตอร์บางทีเกป้าอาจเป็นมือหนึ่งในระยะยาวได้เลยความสามารถในการใช้เท้าของเขาอยู่ในระดับที่ดีมาก โดยรวมแล้วความสามารถหลักก็ยังเป็นการเซฟนะแต่การใช้เท้าจะเป็น option ให้เขาครบเครื่องมากยิ่งขึ้น ส่วนจุดที่เกป้าต้องปรับปรุงก็คือเรื่องของการคว้าลูกกลางอากาศยังมีปัญหาอยู่บ้าง แต่เมื่อดูจากการที่เบนโรเบิร์ตโค้ชประตูคนใหม่ของเชลซีเนี่ยที่ตอนอยู่ไบรตันก็เคยฝึกโรเบิร์ตซานเชสให้แก้ตรงนี้ได้มาก่อนผมก็คิดว่าเกป้าก็น่าจะแก้เรื่องนี้ได้เหมือนกันโอ้เขาวิเคราะห์ดีว่ะ ผมว่าแฟนเชลซีที่มาฟังบทวิเคราะห์ตอนนี้ของเพียดรอสกี้แล้วผมว่าได้ความเห็นเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะเขาวิเคราะห์ตรงจุดจริงๆนะการใช้มือเซฟ การใช้มี basic กับเท้าในการเล่นกับเท้าได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลูกกลางอากาศนัดล่าสุดจังหวะออกมาตัดบอลก็ยังมีปัญหาอยู่จริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเกป้าตัวไม่ได้สูงมากด้วยนะครับสูงไม่ถึง190แต่เขาก็มองว่าถ้าโค้ชประตูดีมันก็น่าจะพอแก้ได้นะครับโรเบิร์ตซานเชสก็ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นลูกกลางอากาศดีแต่ก็แก้ได้เขาก็เลยมองว่าถ้าฝึกซ้อมกับโค้ชไปเรื่อยๆเดี๋ยวเกป้าน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็เป็นกำลังใจให้เกป้าอารีซาบาลากานะครับ ทีนี้ครับจากเกป้านะครับเรามาดูกันที่เมสันเมาส์นะครับไม่ใช่แค่เกป้าคนเดียวที่คืนฟอร์ม นะครับเมสันเมาส์ก็คืนฟอร์มเช่นกันนะครับจากการยิง2ลูกนัดล่าสุดของเมสันเมาส์เนี่ยทำให้ตอนนี้ยิงกับเชลซีไปแล้ว32ประตู แล้วก็ถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะ26ลูกแล้วส่งผลให้เมสันเมาส์ครับกลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดอันดับ2ของเชลซีนะที่ยิงในลีกครบ25ประตู เมสันเมาท์ยิงครบ 25 คือตอนนี้ยิง 26 แต่ยิงแตะ 25 เนี่ยด้วยวัย 23 ปีกับอีก 279 วันนะครับคนเดียวที่ยิงแตะ 25 ลูกในลีกด้วยอายุที่น้อยกว่าเมสันเมาท์ก็คือเอเดนอาซาทำเอาไว้ 23 ปีกับอีก 271 วันเรียกว่าทำเอาไว้เร็วกว่าเมสันเมาท์ 8 วันด้วยกันนะครับถือว่าฉิวเฉียดเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าเมสันเมาท์ผลิตสกอร์ได้ค่อนข้างเร็วนะถ้าเกิดเรามองจากอายุของเขาที่เพิ่ง 23 ปีเอง นอกจากนี้ครับเมสันเมาท์เนี่ยยังโดนถามเรื่องที่ ตัวของเขาเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้แล้วก็ถามถึงเรื่องแท็กติกแกรมพอตเตอร์ด้วยนะฮะเมสันเมาท์บอกว่าฟุตบอลสมัยนี้มันเหมือนเป็นการบังคับให้นักเตะต้องมีความครบเครื่องมากขึ้น ต้องเล่นแบบอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นเล่นตำแหน่งเดียวไม่ได้ และสำหรับผมผมได้เล่นหลายตำแหน่งมากในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าผมได้รับคำสั่งให้เล่นเป็นตัวรุกกราบซ้ายกราบขวาหรือ false nine หรือ playmaker เบอร์ 10 ผมก็ต้องทำตามที่โค้ชสั่งให้ได้ มันไม่ใช่แค่ผมนะแต่ทุกคนในทีมเชลซีก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน อย่างเช่นในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าครึ่งแรกผมเล่น 2 ตำแหน่งเลยนะจากตอนแรกผมเป็นตัวรุกแล้วก็ถอยต่ำมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 เพื่อป้องกันการคุกคามของวิลล่าที่เล่นดีมาก คุณต้องมีความหลากหลายให้มากที่สุดนั่นคือจุดแข็งในทีมของเราและเราก็มีหลายคนที่ทำแบบนี้ได้นะครับก็เป็นการบ่งบอกชัดเจนนะว่าบอลสมัยใหม่มัน ยึดติดตำแหน่งเดียวไม่ได้แล้วนะครับยิ่งคุณมีความอเนกประสงค์ยิ่งคุณมีความครบเครื่องเนี่ยก็มีโอกาสที่โค้ชจะเลือกคุณใช้งานบ่อยนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่เปลี่ยนโค้ชกี่คนกี่คนเมสันเมาท์ก็ยังเป็นตัวหลักอยู่เสมอนะครับจนถึงตอนนี้ครับแม้จะเริ่มต้นซีซั่นได้ย่ำแย่นะครับแต่ว่าเมสันเมาท์คืนฟอร์มจริงๆนะรวมตอนนี้ถ้าอ้างอิงจาก หลายๆเว็บไซต์นะครับใน Transfer Market ให้2ประตู5 assist แต่ใน Who Score ให้2ประตู4 assist นะครับเพราะว่าบางที่เขาก็นับว่าการเรียกจุดโทษเป็น assist บางที่เขาก็ไม่นับนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะมองยังไงก็ตามนะครับก็แต่ที่แน่ๆคือขั้นต่ำ2ประตู4 assist นะครับผมถึงพูดไงว่าตอนที่ชูเลข2 4ให้ริสเจมส์ผมก็เลยคิดเอ๊ะมันนอกเหนือจากริสเจมส์แล้วมีการบ่งบอกถึงสถิติตัวเองด้วยเพราะว่านะครับก็ขอให้โชว์ฟอร์มดีแบบนี้ได้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเมสันเมาท์นะครับก็เป็นตัวหลักของเชลซีไปแบบยาวๆทีนี้ครับจากเมสันเมาท์มาดูกันที่อนาคตของ NG นะครับเอ็นโกโลกองเต้นะฮะ มีข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับอัปเดตหลายเรื่องของกองเต้เลยนะอันนี้โรมาโน่เขาอัพคลิปลงใน YouTube นะครับก็ไปฟังกันได้ โรมาโน่พูดถึงสภาพร่างกายก่อน บอกว่าเขาทราบข้อมูลมาจากสื่อฝรั่งเศสนะครับว่ายังไงกองเต้ก็ไม่ได้เล่นบอลโลก 2022 แน่นอนแล้ว เพราะอาการเจ็บครั้งใหม่ที่มันเจ็บซ้ำเนี่ยต้องพัก 3 เดือนถือเป็นข่าวร้ายของทั้งแกรมพอตเตอร์ที่เชลซีแล้วก็ดิดิเย่เดชองกับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยซึ่ง ก็องเต้จะกลับมาอีกทีนะก็คือเข้าสู่ปี 2023 โน่นเลย ส่วนเรื่องอนาคตนะครับโรมาโน่บอกว่าทุกคนทราบดี ว่าก็องเต้กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ง่ายเลยครับ not easy เพราะจนถึงตอนนี้ยังบรรลุข้อตกลงกันไม่ได้ ทำให้เริ่มมีความเสี่ยงสูงครับที่ก็องเต้จะย้ายแบบฟรีเอเย่น ในมุมเชลซีอันที่จริงก็อยากต่อสัญญาครับแต่ด้วยหลายปัจจัยเหมือนว่าบอร์ดบริหารต้องการปฏิวัติทีมครั้งใหม่นะโรมาโน่ใช้คำว่า revolution นะครับก็คือปฏิวัติเลย ซึ่งเริ่มจากการเปลี่ยนผู้บริหารไปหลายคนมีการเปลี่ยนกุนซือด้วยเปลี่ยนเจเนเรชันนักเตะใหม่ที่น่าจะดึงมาอีกเพียบในปี 2023 โรมาโน่บอกว่าทางเดียวที่จะพลิกสถานการณ์นี้ได้นะครับคือต้องรอให้แต่งตั้งผู้บริหารใหม่ให้ครบก่อนเช่นทีมหานักเตะใหม่ล่าสุดได้โจชิลมาจากเซาท์แฮมป์ตันผู้ในการเทคนิคนะครับก็จะได้วิเวลนะครับมาจากไลป์ซิกส่วนผู้ในการกีฬาอันนี้กำลังหาอยู่นะครับกำลังเร่งหาคนนี้ให้ได้ ซึ่งโรมาโน่บอกว่าถ้าเกิดได้ทีมชุดบริหารทีมตัดสินใจนักเตะครบทุกตำแหน่งเมื่อไหร่ และถ้าผู้บริหารมองว่าก็องเต้ควรอยู่ต่อ อันนี้ก็ไม่แน่เกมอาจจะพลิกได้ คือถ้าพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้โอกาสย้ายมากกว่าโอกาสอยู่ต่อนะครับแต่ถ้าเกิดบอร์ดชุดใหม่เปลี่ยนความคิดทีมดูแลทีมผอ.ต่างๆเปลี่ยนความคิดก็ไม่แน่เหมือนกัน และโรมาโน่ยังพูดด้วยนะครับว่าในมุมของเอ็นโกโลก็องเต้ตอนนี้อยากอยู่กับเชลซีต่อถ้าเลือกได้ก็อยากอยู่เชลซีต่อเพราะว่า ก็องเต้รักลอนดอนผูกพันกับเชลซี สถานการณ์ของก็องเต้คล้ายกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์เลยครับคือตอนนี้รักอยากอยู่ต่อแต่ ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องย้ายทีมนะครับก็หลังจากนี้ก็ต้องคุยสัญญากันเรื่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนครับเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตก็องเต้เนี่ยมันค่อนข้างเสียงแตก เพราะว่าพักหลังก็องเต้ก็เจ็บบ่อยจริงๆนะครับเจ็บฤดูกาลนี้เพิ่งเล่นไปแค่2นัดแล้วก็ค่าเหนื่อยแพง 300,000 บวกกับข้อมูลจาก The Athletic ก็บอกว่าเชลซีให้สัญญา 2+1 ก็องเต้อยากได้ 3+1 เนี่ยมันก็ยังมีจุดที่ไม่ลงตัวกันในหลายๆเรื่อง ส่วนตัวนะครับในมุมของผม คือแม่งเข้าใจทุกฝั่งจริงๆมุมสโมสรก็ต้องมองถึงเชิงตัวเลขไว้นะครับความคุ้มค่ามุมก็องเต้เขาก็ต้องมองถึงแบบสัญญาก้อนสุดท้ายในอาชีพที่จะพีคได้ นะครับแล้วก็เขาต้องมองถึงความมั่นคงด้วยใจผมถ้าเลือกได้นะถ้าให้เลือกได้ อยากให้ก็องเต้ตอบรับสัญญา 2+1 แล้วก็ลดค่าเหนื่อยลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าจะรับ 3+1 แล้วค่าเหนื่อย 300,000 เนี่ยผมว่ายังไงเชลซีก็ไม่น่ายอมสู้ครับ กับอาการบาดเจ็บที่มันเรื้อรังแบบนี้ซึ่งก็องเต้ อาจจะต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับว่าสภาพร่างกายของพี่เต้ไม่เหมือนเดิมนะถ้าก็องเต้ยอมลดสัญญาแล้วก็ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาผมว่าไม่แน่ว่ะเพราะก็องเต้ก็ยังเป็นนักเตะระดับ World Class อยู่ถ้าเกิดกลับมาฟิตได้เมื่อไหร่เขาก็ยังเป็นคนที่สำคัญต่อทีมอยู่นะครับก็ขอให้หาข้อตกลงกันได้ละกันแต่ถ้าเกิดท้ายที่สุด หาข้อตกลงกันไม่ได้ ถ้าเกิดต้องย้ายขึ้นมา เราก็จะขอบคุณกองเต้สำหรับสิ่งที่เขาทำให้กับเรา เขาเป็นตำนานของเชลซีแน่นอนนะครับเอ็นโกโลกองเต้และผมเชื่อนะ ถ้าเกิดจะออกขึ้นมา ผมว่าไม่ได้จบแบบแย่ คิดว่าแบบนั้น คิดว่าไม่ต่างกับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับ ผมมองแบบนั้นนะ ก่อนจากไปนะครับ ฝากแฟนเชลซีด้วยนะครับผมจะบินไปอังกฤษคืนนี้แล้วนะครับ ไปอังกฤษ 1 สัปดาห์นะครับ บิน 18 กลับวันที่ 25 นะครับ ซึ่ง มันจะต้องมีบางวันที่ผมไม่ได้ทำคลิป โดยเฉพาะวันที่ผมอยู่บนเครื่องบินนะครับ ซึ่งก็คือวันนี้วันที่ 18 เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะไม่มีคลิปสรุปข่าวนะครับ เพราะว่าผมอยู่บนเครื่องบินทำไม่ได้ แต่ผมอัดคลิปเอาไว้ให้นะครับทำเป็นสกู๊ปให้ชมกันนะครับ ก็ของวันที่ 10 19 เนี่ย 18 19 วันที่ 18 ใช่ไหมวันที่ 19 เนี่ยแฟนเชลซีจะได้ชมคลิปนี้นะ แชมป์ยุโรป 2012 นะครับ ถ้วยที่ยิ่งใหญ่สุดของเชลซีความยาว 15 นาที เล่า story เล่าเบื้องหลังก่อนจะไปถึงการเป็นแชมป์ UCL สมัยแรกได้นะครับ แล้วก็วันที่ผมบินกลับวันที่ 25 นะครับ วันกลับถึงไทย ผมทำเรื่องดีเอโก้คอสตาเอาไว้นะครับ เป็นนักเตะที่แฟนเชลซีรักมาก แต่ว่าไม่ได้เป็นที่รักของคอนเต้นะเล่าประวัติของคอสตาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ จนไปถึงสรุปดราม่ากับคอนเต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็หวังว่าแฟนเชลซีจะชอบนะครับ ตั้งใจทำเอาไว้ให้เลยนะครับ จะได้แบบตอนที่ผมอยู่บนเครื่องบินจะได้มีคอนเทนต์ในการชมกันได้ ส่วนสรุปข่าวตอนอยู่อังกฤษถ้าวันไหนร่างกายไหวก็จะทำถ้าไม่เหนื่อยก็จะทำแต่ถ้าเกิดวันไหนไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวผมจะแจ้งล่วงหน้านะครับ ก่อนจะไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาถ่าย 123 หรือว่าทางยาแก้ไอตาขันตีนะครับ ขอบคุณคอล่าแอคด้วยนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องผมมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ ขอบคุณ Singha world of Football สปอนเซอร์ของช่องแล้วก็ของสโมสรเชลซี รวมไปถึง Suzuki Swift Power Your Up ด้วยนะครับ การันตียอดขายกว่า 140,000 คันนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนเดินทางไปประเทศอังกฤษก่อนนะครับ ใครอยากชมคลิปรีวิวบ้านปีเตอร์โบ๊ทก็ลงให้ชมกันไปแล้วนะครับปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะ บ๊ายบาย